สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Genshin Impact วันนี้เนี่ยเราจะมานึกถึงความหลังกันนะครับความลำบากของผู้เล่น Genshin ยุคแรกนั่นเองเรื่องแรกนะครับเรื่องที่หนึ่งเลยคือเรื่องของเรซินพระจันทร์กับเรซินอัดเม็ดครับเรซินเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันตันอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหมแต่ว่าแต่ก่อนนะครับตอน patch แรกเริ่มมันตันแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็เอาไปอัดเม็ดเนี่ยอัดได้แค่สามลูกเท่านั้นนะครับอัดมากกว่านี้ไม่ได้มันเต็มทำให้แต่ก่อนเนี่ยการจะปั้นตัวละครหนึ่งตัวเนี่ยยากกว่าการปั้นเดี๋ยวนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเรซินมันเยอะขึ้นแต่ตอนนี้เอาจริงๆมันก็ยังน้อยอยู่ดีครับเพราะว่าไม่ใช่เลยนะปั้นหลายตัว แต่ก่อนตัวมันยังไม่เยอะเท่าตอนนี้ไงเรื่องที่สองนะครับต้องลงดันกันเป็นตี้ครับผมแล้วก็การลงดันเป็นตี้ในตอนนั้นเนี่ยยากมากผ่านยากมากแต่มันก็จำเป็นต้องลงไงลงคนเดียวมันไม่ผ่านคือผู้เล่นใหม่ทุกคนเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาสามารถให้เพื่อนที่เลเวลสูงๆเนี่ยมาช่วยเหลือตัวเองได้ใช่ไหมครับใน dungeon ซึ่งในตรงนี้แหละเป็นเรื่องที่ผู้เล่นช่วงแรกยุคแรกทำกันไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าแต่ก่อนเนี่ยเราเป็นผู้เล่นใหม่กันหมดทุกคนนะครับแรกเริ่มเกมเปิดเนี่ยทุกคนเนี่ยเวลใกล้เคียงกันหมดเลยลงดันคนเดียวบอกเลยว่าไม่ผ่านครับคือใครลงผ่านตอนนั้นนะบอกเลยว่าเก่งจริงตอนนั้นนะตี้ของ full จริงแต่โดยส่วนใหญ่ตอนนั้นคือทำไม่ได้นะครับลงตี้กันหมดเลยทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราลุยดันเองไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนใช่ไหมครับซึ่งพอไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนแน่นอนครับยุคแรกเริ่มเพื่อนๆแม่งเวลใกล้เคียงกันหมดเลยครับไม่มีคนที่เวลแบบโดดไปเก้าสิบไม่มีเพื่อนที่เราเจอใน dungeon ที่เราไปขอความช่วยเหลือเนี่ยก็สภาพเดียวกับเราครับชะตากรรมเดียวกับเราเลยครับไม่ผ่านเหมือนกันสภาพในการลงดันของยุคแรกตอนนั้นนี่คือแบบใช้คำนี้ได้เลยครับรวมกันเราอยู่คือผู้เล่นหลายคนเนี่ยจะเจอเพื่อนแท้ก็ตอนนั้นเลยครับรวมกันเราอยู่สู้ไปด้วยกันเคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกันลงดันหาของอัพตัวละครไปด้วยกันสุดท้ายแม่งก็นั่นแหละครับตายยกตี้ <laughs> แตกแม่งอย่างยากเลยสุดท้ายเนี่ยคนที่จะแบกคุณได้จริงๆในตอนนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่เขามีเวนติครับเวนติมันเป็นตัวละครที่มาตั้งแต่ patch หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือ patch แรกเริ่มใครมีเวนติตอนนั้นเนี่ยถือว่าแบกตี้โคตรๆคิดถึงเหมือนกันนะช่วงเวลาแบบนั้นนะที่แบบต้องลงดันกับเพื่อนแล้วก็กระเสือกกระสนไปด้วยกัน <laughs> ทีนี้เนี่ยข้อที่สองเนี่ยคือแต่ก่อนเนี่ยเราจำเป็นต้องมีตี้ในการลงดันใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยความชิบหายจึงตกมาอยู่ข้อที่สามนั่นเองสืบเนื่องต่อมาจากข้อที่สองเลยคือการ drop artifact ของ dungeon ครับที่มันจะ drop เป็นชิ้นๆไม่ได้ drop เข้าตัวแบบทุกวันนี้นะครับมันจะ drop เป็นชิ้นๆแล้วให้เรากดรัวๆเพื่อรับของซึ่งความชิบหายมาอยู่ตรงนี้แหละครับคือเราจะโดนคนที่มันมีเวนติรวบ item แล้วก็ตกลง dungeon ไปเว้ยทำให้ผู้เล่นเนี่ยอดของ <laughs> ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าอันเนี้ยผมไม่เคยโดนแต่ว่ามีหลายคนที่มาเล่าให้ฟังเยอะมากว่าแบบคนที่โดนอ่ะคือแบบเวนติมันใช้ ulti ใช่ไหมแล้วมันก็ดูดของลง dungeon ไปหมดเลยเว้ยผู้เล่นกดรับของไม่ได้สรุป <laughs> โดนดูดของแล้วก็ตกลง dungeon มาในของอ่ะและคนที่โดนก็แบบกูโดนเกรียนกูโดนเกรียน โชคดีที่ผมไม่เคยโดนนะครับความลำบากของผู้เล่นเกนชินข้อที่สี่ครับคือเพชรจากกิจกรรมเนี่ยมันได้น้อยครับได้น้อยมากถ้าเทียบกับทุกวันนี้เนี่ยคือได้น้อยแบบน้อยชิบหายความลำบากของผู้เล่นเกนชินข้อที่ห้าครับผมก็คือตู้กาชาอาวุธสุดรันทดย้อนกลับไปตอน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับบอกเลยว่าตู้อาวุธเนี่ยมันไม่มีการันตีนะครับอ่ะอย่างตอนนี้เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นปัจจุบันเนี่ยมันจะมีการันตีใช่ไหมก็คือถ้าเกิดไม่ได้อาวุธที่ต้องการสองครั้งเนี่ยหรือก็คือรูเลตสองครั้งเนี่ยรอบต่อไปเนี่ยจะการันตีอาวุธที่เราอยากได้ทันทีนะครับแต่แต่ก่อนเนี่ยระบบฟังก์ชันนี้เนี่ยมันไม่มีแต่ก่อนเนี่ยเรื่องตู้อาวุธเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องห้ามสำหรับสายฟรีกับสายบัตรพรมากๆนะครับคือคือใครเป็นสายฟรีกับสายบัตรพรนะอย่าเข้าไปยุ่งกับตู้อาวุธครับยังไงมันก็เสี่ยงอ่ะอันตรายมากตู้เฮีย <laughs> อุ้ย
โทษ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 
เรื่องที่หกครับผมการส่งสำรวจครับอันนี้คือเป็นความลำบากอีกหนึ่งอย่างคือตอนนั้นนะครับสมมติว่าผมส่งเบนเน็ตไปสำรวจนะครับผมจะไม่สามารถเล่นตัวละครเบนเน็ตในโลกกว้างได้นั่นเองผมจำไม่ได้ว่าเอาลงกระบี่ได้ไหมนะแต่ว่าเอาไปเล่นในโลกกว้างไม่ได้โชคดีทุกวันนี้มันนำระบบเวียนนี้ออกแล้วนะครับเรื่องที่เจ็ดครับผมบอสชายโหด มากบอสชายเนี่ยเข้ามาตอน patch แรกก็คือ patch หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับคือตอนนั้นนรกมากมันโหดมากจนโดน nerf อะครับตีก็แรงแล้วคือถ้าเกิดจำไม่ผิดเนี่ยคนที่เลเวลไม่ได้สูงมากหรือว่า เอ อาร์ ไม่ได้สูงมากนะครับถ้าเกิดไปเล่นในเรื่องแล้วมันจะเจอบอสชายใช่ไหมครับไอ้บอสชายที่เจอมันจะเป็นบอสเลเวลแปดสิบเลยเว้ยใครมันจะไปสู้ได้วะภายหลังมันเลยปรับนะครับขนาดโดน nerf แล้วนะมันก็ยังตีแรงอยู่นะโอเคผมหากใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน The Hunt Shop เลยครับผมเติมไวปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมใช้บริการอยู่นั่นเองนะครับร้านเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถเติมทั้งแบบผ่านแล้วก็ใช้ ยู ไอ ดี ก็ได้นั่นเองนะครับถูกมากหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอแล้วนั่นเองอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมร้าน The Hunt Shop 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 โอเคครับผมนี่คือทั้งหมดที่นึกออกนะครับโอเคครับไปละขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ